มื้อนี้คิดฮอดหลวงตาจะพาไปวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมสุทธิมงคลนะครับผม และเยี่ยมชมในบริเวณวัดนะครับผม โดยพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมสุทธิมงคลนะครับ สร้างเพื่อถวายเป็นอนุสรณ์สถานที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงตามหาบัว เป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมะและคำสอนของหลวงตามหาบัวนะครับผม ถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติทำความดีเพื่อพุทธศาสนาและประเทศชาตินะครับ ต่อไปสิพาเข้าไปเบิ่งในวัดนะครับผม ทางเข้าวัดจะมีหลักธรรมคำสอนของหลวงตาอยู่นะครับผม และต่อไปที่เห็นคือเป็นศาลาในครับ เป็นศาลาหลังแรกนะครับผม เป็นศาลาหลังแรกที่มาพร้อมกับวัดป่าบ้านตาดเลยครับผม ที่ใช้เผยแพร่หลักธรรมคำสอนนะครับ ต่อไปสิพาเข้าเบิ่งในกุฏิหลวงตานะครับผม เป็นกุฏิหลังเดียวที่หลวงตาใช้จำวัดอยู่ในวัดป่าบ้านตาดนะครับผม และเป็นกุฏิหลังสุดท้ายนะครับ ที่หลวงตาจำวัดอยู่นะครับ หรือเป็นการที่ว่าเป็นห้องนิพพานนั่นแหละครับผม